Over Top Up ร้านบริการรับเติมเกมราคาถูก เพื่อนๆสามารถใช้บริการได้หลากหลายเกมตามภาพเลยนะครับ โดยหากใครที่สนใจอยากจะใช้บริการของทางร้าน ก็สามารถติดต่อผ่านลิงก์ที่ผมได้ทิ้งเอาไว้ใต้ description ได้เลยครับ ถูกดีปลอดภัย no refund 100%ครับ
ช่างนาฬิกา ช่างนาฬิกา เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องช่างนาฬิกาฮะ คือเชื่อไหมทุกคนว่าช่างนาฬิกาเนี่ยเป็นตัวตนที่ ถูกอนุมานขึ้นมาแบบแปลกๆ คือแปลกๆอ่ะคุณลุงอ่านตรงนี้นะ เรือนจำชายขอบช่วงชิงอิสระมาได้ในช่วงที่ Cancer of all world ระบาดหรือก็คือมะเร็งโลกอ่ะทำให้เกิดพวก เกิดอะไรวะ เกิดสเตอรอนขึ้นมาแล้วก็ทำให้เกิดพวกการ corrupt ขึ้นนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปเนาะนะก็คือหลังจากนั้นนะเกิดแบบ Cancer of all world ระบาดหรือก็คือนานุกอ่ะยื่นมือเข้ามาทำลายล้างนั่นแหละ จนทำให้เรือนจำของเพนาโคนี่ในตอนนั้นอ่ะรอดมาได้ รอดมาจากการถูกจองจำได้นะครับ ภายใต้แสงสว่างของตระกูลว่ากันว่านี่คือช่วงที่ช่างนาฬิกาได้เข้ามามีบทบาท และเลนส์สายตาของเขาก็สะท้อนให้เห็นถึงแก่นแท้ของแดนฝัน ผู้คนเนี่ยใช้เงินต่างน้ำในช่วงเวลายามตะวันรอน เพียงเพื่อตามหาเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ในความฝัน ว่าง่ายๆ คือตอนแรกอะอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าความฝันเนี่ยมันถูกใช้เอามา เพื่อเก็บเกี่ยวความทรงจำของเหล่านักโทษอยู่แล้ว เบื้องต้นนะมันถูกใช้มาในบริบทนั้น แต่หลังจากที่ นานุกเข้ามายื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ แล้วก็เรือนจำเนี่ย เข้ามาสู่แบบเป็นอิสระแล้วเนี่ย ตัวของช่างทำนาฬิกาเนี่ยมองเห็น ช่องทางการสร้างรายได้เว้ยเป็นไงอายุน้อยร้อยล้าน Shark Tank <laughs> นะ Shark Tank Honkai <laughs> คือตัวของไอ้ช่างทำนาฬิกาเนี่ยมันบอกว่าเฮ้ยมันมีเหล่าผู้คนเนี่ยยอมเสียเงิน เพื่อที่จะไปตามหาเรื่องราวที่เป็นไปไม่ได้ในความฝัน มันเลยแบบเกิดในแบบเกิดเรื่องราวมากมายขึ้นในความฝันในเหล่าผู้คนเนี่ยยอมเสียเงินนะที่จะแบบไปใช้เงินในความฝันน่ะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นจริงไม่ได้ในความเป็นจริงก็ตามแต่ขอเพียงแค่พวกเขาเนี่ยสามารถทำเรื่องเหลือเชื่อมากมายได้ในความฝันนะเท่านั้นนะพวกเขาก็ยอมจ่ายตังค์แล้ว เนี่ยแหละครับช่างทำนาฬิกาเนี่ยแม่งเห็นโอกาสทางการค้าตรงนี้ มันก็เลยสร้างโรงแรมขึ้นมานะสร้างโรงแรมขึ้นมาในความฝัน แล้วก็เอาไปขายกับคนที่มาในความฝันนึกออกใช่ป่ะ นั่นแหละเนี่ยอันนี้นะ จากนั้นความฝันของเพนาโคนี่ก็เกิดเรื่องน่าสนใจน่าเหลือเชื่อขึ้นมากมายเห็นปะอ่ะพอตัวของช่างทำนาฬิกาเนี่ยมันเห็นแล้วว่ามีคนใช้ตังค์มันก็เลยสร้างของเหลือเชื่อมากมาย กาน้ำชาที่เล่าเรื่องตลกได้ กาน้ำชาพูดได้รถสปอร์ตที่ขับเคลื่อนพลางหมุนตัวเองไปด้วยคฤหาสน์สุดหรูที่เปลี่ยนตำแหน่งในแต่ละวันไม่เหมือนกันในสักวัน ส่วนใหญ่ของพวกนี้ไม่มีประโยชน์อะไรเลย แต่กลับถูกตั้งราคาอย่างสูงมากในความฝันนะส่วนผู้คนที่มาจากแดนไกลเหล่านั้นน่ะก็ยินดีจ่ายเงินอย่างสุรุ่ยสุร่ายเพื่อพวกมันด้วย นี่คือแดนฝันลวงตา แล้วเหตุใดจึงไม่ปล่อยให้จินตนาการโลดแล่นล่ะประมาณนั้นประมาณนั้นอดีตนักล่าฝันของสายตระกูลอัลฟาฟาที่เป็นหนึ่งในตระกูลอ่ะยังบอกเลยว่าเฮ้ยทำไมแม่งเราไม่เห็นโอกาสแบบนี้บ้างวะทำไมไอ้ช่างทำนาฬิกามันถึงเห็นโอกาสแบบนี้ได้ อะไรเงี้ย เห็นปะ ก็เลยกลายเป็นว่าแบบโอ้ คือเบื้องต้นเนี่ยช่างทำนาฬิกาตอนแรกผมคิดว่าเขาสร้างนาฬิกาขึ้นมาเหรอคำตอบก็คือไม่แต่มันเริ่มจากการซื้อของสร้างของต่างๆนานามากมายขึ้นมาซะมากกว่าทีนี้ถ้าเกิดเรามาดูอีกอันนึงเนี่ยเรามาอ่านในเนี้ยก็คือจะเป็นนาฬิกาแล้วเป็น watch เห็นไหมสาเหตุที่ช่างนาฬิกาถูกเรียกว่าช่างนาฬิกาเนี่ยคือปริศนาใหญ่ที่สุดในเรื่องราวชุดนี้บางคนบอกว่าเขาเคยเป็นช่างซ่อมนาฬิกาบ้างก็บอกว่าเขาเคยเป็นพ่อค้าขายนาฬิกาถึงขั้นมีคนบอกว่าเขาอ่ะมีศีรษะเป็นหน้าปัดนาฬิกาเหมือนกับไอ้เจ้าหนูนาฬิกาเลยเมื่อข่าวลือแพร่สะพัดนาฬิกาข้อมือในความฝันก็โด่งดังไปพร้อมกับชื่อเสียงของช่างนาฬิกาด้วยเหล่านักล่าฝันต่างรู้ดีว่าพวกมันไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับคนคนนั้นเลยสักนิดว่าง่ายๆช่างทำนาฬิกาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับนาฬิกาเลยเว้ยแต่สิ่งที่เกี่ยวข้องจริงๆก็คืออย่างที่ทุกคนรู้เดี๋ยวผมเปิดรูปนาฬิกาให้ดูแดนฝันแต่ละแดนในเพนาโคนี่เนี่ยมันจะถูกแบ่งช่วงตามนาฬิกาถูกปะตามแบบชั่วโมงนาฬิกาคือดินแดนในฝันนะมีทั้งหมด12ดินแดนนะถ้าผมจำไม่ผิดถูกปะ12ดินแดนปะวะเพื่อนๆใครจำได้ remind ช่วยผม remind ด้วยนะนี่ฮะก็คือเลข1ก็คือเป็นช่วงเวลาที่1เลข2ก็คือเป็นช่วงเวลาที่2ก็จะมีชื่อเรียกที่แตกต่างกันออกไปเว้ยนะดังนั้นนะคือความเกี่ยวข้องจริงๆอ่ะเขาเกี่ยวข้องกับช่วงเวลาต่างๆที่เขาสร้างขึ้นมานึกออกปะเขาสร้างขึ้นมา12ช่วงเวลาก็คือเป็น12ห้วงฝันตัวของเขาเนี่ยมีความเกี่ยวข้องอะไรกับนาฬิกาไหมในเนื้อเรื่องตอนนี้บอกแล้วว่าไม่เกี่ยว <laughs> ใช่ใช่ไหมนั่นแหละไม่เกี่ยวเว้ยแต่พอข่าวลือเนี่ยมันแพร่สะพัดไปอ่ะไอนาฬิกาที่ถูกทำออกมาขายเนี่ยมันดันราคาเพิ่มขึ้นเว้ย มันดันราคาเพิ่มขึ้นลองอ่านดูนะ พวกมันไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับคนคนนั้นเลยแต่เหล่าผู้คนก็ยังมองว่าการที่แบบเอานาฬิกาแล้วก็ให้ค่านาฬิกาเนี่ยมันคือการเคารพต่อเขาคนนั้นซึ่งยังไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่าคือใครและเป็นสัญลักษณ์ของความโชคดีภายใต้การขับเคลื่อนของกิจกรรมทางธุรกิจแบบต่างๆเนี่ยภาพของนาฬิกาก็ได้กลายเป็นสิ่งที่พบเห็นได้บ่อยที่สุดในเพนาโคนีไปแล้วเพราะอยู่ดีๆมันก็เลยกลายมาเป็นมัสคอต ประจำไปซะอะไรแบบเนี้ยซึ่งผมมองว่าสาเหตุที่ตัวของช่างทำนาฬิกาเนี่ยสร้างตัวเจ้าหนูนาฬิกาขึ้นมาก็อาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นมัสคอตไปแล้วไง แล้วมันทำรายได้ได้อะใช่กลายเป็นผลพลอยได้ไปซะอย่างนั้นน่ะเห็นปะภาพของนาฬิกาได้กลายเป็นสิ่งที่พบเห็นได้ทั่วไปทั้งเสื้อผ้าเครื่องประดับและอาหารตั้งแต่กราฟฟิตี้ในตรอกเล็กๆบนถนนไปจนถึงนาฬิกายักษ์ในล็อบบี้โรงแรมต่างก็มีเงาของเศรษฐีรายใหญ่คนนี้อยู่ทั่วทุกที่ที่เพนาโคนีแห่งนี้ไม่มีใครชอบ มีใครไม่ชอบนาฬิกาบ้างก็คือไม่มีแม่งชอบนาฬิกากันหมด และดูเหมือนว่าช่างนาฬิกาตัวจริงก็คงยอมรับเรื่องทั้งหมดแล้วเพราะเขาไม่เคยแสดงความเห็นใดๆต่อนาฬิกาข้อมือรุ่นแรกสุดเลยจนกระทั่ง ภาพนาฬิกากลายเป็นเรื่องปกติในเพนาโคนีและจนกระทั่งไม่มีใครถามถึงที่มาของช่างนาฬิกาอีกเลย ก็เลยกลายเป็นว่าช่างนาฬิกาไม่เกี่ยวข้องกับนาฬิกาเลยยังไงล่ะคำถามคือแล้วแม่งเป็นใคร ในบรรดาข่าวลือมากมายของเพนาโคนีช่างนาฬิกาต่างก็มีตัวตนรูปลักษณ์ที่แตกต่างกันไปโดยสิ้นเชิง อันนี้จะเป็นเสื้อละเห็นปะจะเป็นมุมมองในรูปแบบของเสื้อนะ พูดก็คือประมาณนี้ เขาบอกว่าตัวของช่างนาฬิกาเนี่ยยังไม่มีใครรู้ว่าเป็นรูปลักษณ์แบบไหนดังนั้นเนี่ยก็คือเขาก็จะเขาเรียกว่าจะ มีข่าวลือกันไปต่างๆ นานานะและในวันหนึ่งเนี่ยมันก็มีข่าวลือว่าเฮ้ยช่างนาฬิกาเนี่ยจะบอกความลับของตัวเองนะให้กับคู่เต้นรำของตนเองให้รู้ ที่ซึ่งแดนฝันกลางวันและกลางคืนมาบรรจบกันพอดี ก็น่าจะเป็นที่แรกที่เราไปนี่แหละ นะเป็นที่ที่แบบไม่มีกลางวันกลางคืนอ่ะก็คือเป็นกลางคืนแบบอะไรประมาณแบบอยู่ในช่วงเวลาเนี้ยหยุดตลอดไปอะไรเงี้ยก็คือเขาบอกว่ามางานเต้นรำในคืนนี้สิถ้าเกิดโชคดีอ่ะจะเจอตัวของช่างนาฬิกา แล้วใครที่เป็นคู่ของช่างนาฬิกาเนี่ยก็จะรู้ความลับของเขา ผู้คนพากันตบเท้าเข้าร่วมงานสุดหรูส่งคำเชิญให้กับแขกผู้มาเยือนมากมายนะ ซึ่งมันเป็นแค่ข่าวลือเว้ยมันเป็นแค่ข่าวลือ คนที่มาในงานวันนั้นน่ะก็เลยแบบรู้สึกว่าจะต้องดูว่าใครแต่งตัวดีที่สุด เพราะว่าอะไรช่างนาฬิกาเนี่ยคือแม่งรวยจัดไงรวยที่สุดแล้วอ่ะเขาก็เลยมองว่าเฮ้ยเนี่ยเดี๋ยวดูจากการแต่งตัวแล้วกัน ว่าแบบถ้าเกิดช่างนาฬิกาคนนี้แต่งตัวดีน่าจะเป็นช่างนาฬิกา แต่แม่งแต่งตัวดีกันไปหมดเลยไงมันเลยกลายเป็นวลีหนึ่งที่ คนน่ะ พูดติดปากกันแล้วจนถึงปัจจุบันเนี่ยเขาพูดว่าดูการแต่งกายของคุณสิหรือว่าคุณจะเป็นช่างนาฬิกาผู้ยิ่งใหญ่นะในตอนแรกประโยคนี้เป็นคำถามจริงใจเพราะว่าในงานเลี้ยงวันแรกอ่ะเขาอ่ะมาตามหาช่างนาฬิกาจริงๆมันมาจากความจริงใจเหมือนกับถามว่าเฮ้ยเราไม่รู้ใช่ไหมล่ะว่าคนที่เราเจอมันจะใช่ช่างนาฬิกาหรือเปล่าแล้วก็เลยจะต้องตอบไปด้วยคำถามหรือว่าถามไปด้วยคำถามที่มันดูจริงใจแบบเฮ้ยคุณใช่แบบ ช่างนาฬิกาตัวจริงหรือเปล่าดูแต่งตัวสวยจังอะไรแบบนี้นึกออกปะแต่สุดท้ายก็ยังไม่เจอช่างนาฬิกาตัวจริงเว้ยจนในทุกวันนี้ไอ้คำคำนี้มันกลายมาเป็นคำยินยอแล้วเว้ยแบบดูหล่อแล้วอะเหมือนกับแม่เวลาเราชมเพื่อนอะแม่พ่อแบดพีทประมาณนั้นนะครับเนี่ยและสุดท้ายก็กลายเป็นข้ออ้างในการชวนเต้นรำซึ่งท้ายที่สุดเลยอ่ะพอเวลาถ้าเกิดใครก็ตามได้ยินคำพูดเนี้ยในเพนาโคนี่อ่ะกลายเป็นว่ามาเป็นข้ออ้างที่อยากจะชวนคนคนนั้นเต้นรำแล้วสุดท้ายแล้วผู้คนพากันสงสัยว่าช่างนาฬิกาเป็นมนุษย์เป็นกลุ่มคนหรือว่าเป็นเรื่องโกหกจากตระกูลกันแน่วะตอนนี้เริ่มเกิดข้อสงสัยเว้ย ยิ่งผู้คนหาความจริงมากเท่าใหญ่ เท่าไหร่ก็ยิ่งถูกปกปิดด้วยคำโกหกมากเท่านั้นท่ามกลางเรื่องราวนับพันและข่าวลือนับหมื่นซูเปอร์สตาร์แห่งการเฉลิมฉลองผู้นี้เป็นเพียงแค่ทิ้งรอยเท้าเอาไว้เท่านั้นแต่ไม่เคยทิ้งร่างจริงๆเอาไว้เลยว่าง่ายๆก็คือเขาไม่เคยทิ้งตัวตนที่แท้จริงเอาไว้แถมตอนนี้ผู้คนก็ไม่รู้ว่าช่างนาฬิกาเป็นใคร เป็นใครกันแน่เป็นเรื่องที่ตระกูลคิดขึ้นมาเองหรือเปล่าหรือว่าอะไรยังไง ตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสงสัยมากๆสรุปแล้วเราก็ยังไม่รู้ครับว่าช่างนาฬิกาคือใครนี่ก็เลยกลายเป็นว่าหรือว่า มันจะเกี่ยวข้องกับตระกูลจริงๆอ่ะอันนี้เป็น hint ของตระกูลอีกนะตระกูลตอนนี้มันมีทั้งหมด5ตระกูลถูกไหมแต่ผมบอกเลยว่าเกมทิ้ง hint ไว้ว่าในอดีตอ่ะมันไม่ได้มี5ตระกูลแต่มันมี7ตระกูลเว้ยอ่ะทำไมมันอยู่ในไหนตรงไหนใช่ไหมมันอยู่ในเพลงกล่อมเด็กเพลงกล่อมเด็ก ที่เลื่องลือในเพนาโคนีจับเหล่าเด็กดื้อขังไว้ในกรงเย็นเฉียบผู้กุมขังไร้เมตตาใช้แรงงานทนหิวโหยไม่รู้จบสุนัขยักษ์ใหญ่พุ่งชนราวเหล็กดั่งปืนใหญ่ที่คืนสู่อิสระดอกไม้ใบหญ้าดูดผีเสื้อยอดไม้มีผลแสนหอมหวานนกคาบกิ่งไม้สร้างเป็นรัง7คนรวมเป็น1ครอบครัว เห็นไหมเห็นไหมแสดงว่าเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องราวในอดีตในตอนที่เพนาโคนี่ยังไม่เป็นไทยเว้ยตอนที่เพนาโคนี่ยังไม่เป็นไทยเนี่ยมันมีทั้งหมด7ตระกูลหรือเปล่ารวมเป็น family 1 family ไงอ่านต่อในบ้านมีสมาชิก7คนอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กยากจนนายเหนือหัวปิดกั้นถนนออกถนนนอกหมู่บ้านได้แต่ทนทุกข์หิวโหยไร้ข้าวกินต้นไม้เหี่ยวเฉาไร้ผลงอกหญ้าเขียวขจีต้องการปุ๋ยผลไม้สั่นไหวร่วงตกดินน้ำของมันเปื้อนกรวดทรายขาวครอบครัวกินครอบครัวในบ้านเหลือสมาชิก6คน ตรงเนี้ยมันเริ่ม dark แล้วนะครับคือทุกคนจะเห็นนะครับว่าเพนาโคนี่ตอนนี้ถูกปกคลุมไปด้วยความสนุกการเฉลิมฉลองเขาเรียกว่าการลื่นเริงโอ้โหงานเลี้ยงต่างๆนานามากมายแต่คุณดูมันบอกเป็นเพลงกล่อมเด็กเพลงกล่อมเด็กบ้าอะไรครอบครัวกินครอบครัวผมว่าเนี่ยมันมี hint มาจากเรื่องจริงในตอนที่ยังไม่ได้กลายเป็นพนาโคนี่อย่างทุกวันนี้นึกออกปะคนกินกันเองเหรอนั่นแหละอาต่อในบ้านซ่อนกันอยู่มีเพียง6คน อาศัยอยู่กลางลานบ้านอันรกร้าง สุนัขยักษ์ใหญ่งัวเงียไม่ยอมตื่นกระจกแตกทำปีกนกบาดเจ็บดอกไม้ใบหญ้าล้วนโรยลาต้นไม้เฉาต่างพากันหักโค่นผีเสื้อบินออกจากบ้านเพียงลำพังชนเข้ากับฝูงตั๊กแตนหนวดยาวแมลงใหญ่กินแมลงเล็กในบ้านเหลือสมาชิก5คนอีกคนหนึ่งตายอีกตระกูลหนึ่งตายคือถ้าเกิดเรามองว่าเป็นตระกูลเลยอะที่หายไป1คนเนี่ยมันอาจจะเป็นทั้งตระกูลก็คือเป็นกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งไปเลยอะนึกออกปะ เป็นกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งไปเลยอะไรเงี้ย ส่วนตอนนี้ก็มีอีกกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่พยายามจะหนีออกที่นี่แต่ไปเจอเข้ากับฝูงตั๊กแตนหนวดยาวซึ่งไม่รู้ว่าคืออะไรแต่สุดท้ายก็ตายนะฮะตายฮะ ออกหนีออกไปไม่ได้ ในบ้านนอนกันอยู่เพียง5คนเอนกายนอนในบ้านทั้งวี่ทั้งวันนางฟ้ามาเยือนยามค่ำคืนนี่ขับขานเพลงอันไพเราะสอดประสานนางฟ้าคือใครสายไงประสานเดินทางมาเห็นไหมท่วงทำนองไพเราะดุจฝันหวานภาพฝันเฟื่องฟูด้วยอาหารและเสื้อผ้าจากนี้ทุกสิ่งจะสมปรารถนา หลับตาลงและเพลิดเพลินอย่างความสุขสันต์จงอย่าลืมตาตื่น จงลืมเลือนคืนวันทุกทนไปเสียตั๊กแตนจะเป็นสวอมก็ได้เป็นไปได้นะฮะแต่ที่แน่ๆก็คือเนี่ยผมว่าเนี่ยเป็นหินที่เป็นเบาะแสนำพาให้เราได้รับรู้ไว้ว่าในอดีตเพนาคูนี่มันน่าจะ dark จัดๆแล้วก็น่าจะมี7ครอบครัวมากกว่าที่จะเป็น5ครอบครัว ดังนั้นเนี่ย ถ้าเกิดพูดถึงขั้นนี้แสดงว่าคุณคิดว่าตระกูลแต่ละตระกูลเนี่ยมันก็น่าจะมีประวัติของตระกูล เล่าสืบต่อกันมาอยู่แล้วถูกไหมเป็นไปไม่ได้เหรอที่แบบคนในตระกูลทุกตระกูลอ่ะมันจะไม่รู้ต้นกำเนิดของตนเองว่าตัวเองก็เคยเป็นคนที่ถูกขังคุกอยู่ที่นี่มาก่อนอ่ะนึกออกใช่ไหมถึงแม้ว่าโรบินกับตัวของซันเดย์จะดูเปรียบเสมือนกับแบบโอ้โหครึ่งเทพก็มีปานนะฮะก็คืออะไรมีปีกมีอะไรก็ว่ากันไปถูกไหมแต่คือคุณก็อย่าลืมนะพวกเขาเคยแบบเป็นตระกูลที่ถูกขังอยู่ในเพนาโคนี่นะฆ่ากันเองปะครับอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกัน ก็เลยกลายเป็นว่าแท้ที่จริงแล้วตระกูลเนี่ยก็ดู มีเรื่องเบื้องหลังอยู่มีความ dark ซ่อนอยู่เบื้องหลัง ดังนั้นก็คือ ดาวเนี้ยผมนิยามให้ใน patch 2.0 นะครับเป็นดาวแห่งความเหลี่ยมนะเหลี่ยมจัด ใช้คำนี้เหลี่ยมจัดๆคือ งงนะฮะมีแต่คนเหลี่ยมซึ่งเราเนี่ยถูกโยนเข้าไปในแก๊งคนเหลี่ยม นะฮะแล้วเราก็ กลายเป็นของเล่น <laughs> กลายเป็นของเล่นแบบ กูไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะแล้วก็แบบต้องการมาเป็นคนดำเนินเรื่องไปเรื่อยๆ